Spec Speak วันนี้นะครับ นี่ให้เห็นเบื้องหลังตรงนี้ ซึ่งไม่ใช่เบื้องหลังของเป๊กเปรมณัชแต่ว่าเราจะพามาเจอเบื้องหลังของ BRITANIA ครับ เราจะมาพูดคุยกับ Co-CEO ของ BRITANIA กัน และตอนนี้เราอยู่ที่แกรนด์ BRITANIA กรุงเทพกรีฑาสุวรรณภูมิครับผม นี่ไงครับ Co-CEO ของ
ครับ
BRITANIA นะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีคัรับ
บปกติเนี่ยเราก็เคยได้คุยกันบ้างแล้วนะพี่เอครับวันนี้เราแค่จะมาคุยกันให้ลึกมากขึ้นเท่านั้น
ครับ
นี่คือ Co-CEO นะของ BRITANIA นะครับ หลายๆคนก็คงจะรู้จัก BRITANIA เนี่ยในฐานะผู้พัฒนาโครงการบ้านจัดสรรใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วก็มีหลากหลาย
ครับครับ
segment มากๆไม่งั้นอย่างแรกให้พี่เอได้บอกดีกว่าว่าในเรื่องของวิสัยทัศน์ของ
ครับ
BRITANIA มันจะมีการขับเคลื่อนยังไงบ้าง แล้ว BRITANIA คืออะไร หลายๆคนก็รู้จักแต่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักครับพี่เอ
ครับยินดีครับ BRITANIA นะครับเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะครับในเครือของ Origin แต่ว่า BRITANIA เองเนี่ยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ BRITANIA เนี่ยก็ชื่อเป็นอังกฤษนะครับจริงๆเนี่ยเรามีสโลแกน Craft Like You Love วิธีการดีไซน์หรือว่าคอนเซปต์หลักๆของ BRITANIA เนี่ยมุ่งเน้นไปที่อารมณ์ของความรักความใส่ใจ เดี๋ยวตอนพาชมโครงการก็จะเห็น เพราะวันนี้เรามาอยู่ที่แกรนด์ BRITANIA
ครับผม
เป็นอีกเลเวลหนึ่งนะครับก็คือ
อ่าฮะ
grand ก็คือใหญ่กว่านะครับมีความหวานแล้วก็ความ elegant เพิ่มขึ้นอีกเลเวลหนึ่ง
อืม อือฮึ
นะครับของ BRITANIA ครับ
แน่นอนเพราะว่ามีหลากหลาย
ครับ
segment นะของ BRITANIA มากมายนะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่แกรนด์
ครับ
BRITANIA นะครับกรุงเทพกรีฑาสุวรรณภูมิ เดี๋ยวให้พี่เอพาชมโครงการหน่อยดีกว่า เพราะวันนี้เรามา
ครับ
Spec Speak กันก็จะมาพูดคุยกันให้มันลึกมากขึ้น ระหว่างนี้เราก็จะพาไปชมที่โครงการกันนะครับ
ครับโครงการนี้ก็อย่างที่บอกครับก็คือ location ดีนะครับตรงนี้ก็คืออยู่ที่ถนนกรุงเทพกรีฑา
อ่าฮะ
ตัดกับถนนร่มเกล้ากรุงเทพกรีฑา
ทำไมเรามาเลือกทำเลตรงนี้ครับเอ
ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นถนน luxury ครับบ้านระดับ100
เนอะ
ล้าน200 ล้านอยู่แถวนี้หมดแต่ว่าอย่างที่บอกย่านนี้จะมีความเจริญแล้วก็พัฒนาคือเหมือนถนนตัดใหม่จะมี
เออ
growth ของมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ออกไปทางสนามบินสุวรรณภูมินะครับแล้วก็อย่างที่บอกย่าน
อือฮึ
EEC ก็ลามกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีที่เราได้เปิดตัวในโครงการที่ทำเลเนี่ยถือว่าเป็น
อือฮึ
excellent
แต่มาดูในตัวบ้านดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับการตกแต่งในมุมของ exterior แล้วก็ interior ด้วยนะครับ
ครับ
มาเรามา speak กันเดี๋ยวแดดมันจะร้อนกันไหมครับพี่เอครับเชิญข้างในดีกว่าฮะ
เชิญครับครับเชิญครับคุณเป๊กเชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณครับพี่เอครับแค่นี้ผมยังเกรงใจไม่พออีกแล้วครับพี่เอครับ
โอ้ยินดีครับ
ที่พี่เอ Co-CEO อุตส่าห์พามาชมบ้านเองนะครับแล้วก็ยังมาเปิดประตูให้อีกนะครับถ้าพูดถึงในมุมของเป๊กนะพอมองข้างนอกก่อนเนี่ยก็จะเห็นความเป็น exterior ก่อนมีความเป็น
ครับ
modern classic เขาบอกเป็นสไตล์จอร์เจียนคือคงจะโยงกลับไปในปีแบบศตวรรษที่
ครับ ครับ
17 18 ใช่ไหมให้ความคลาสสิก
ครับ เพราะจริงๆเนี่ย BRITANIA มีคอนเซปต์ของเราชื่อ BRITANIA เป็นสไตล์อังกฤษอยู่แล้วนะครับไอ้ยุคนั้นก็เป็นยุครุ่งเรืองจริงๆเนี่ยเรามีความคิดรู้สึกว่าไอ้บัวคิ้วอะครับมันเป็นความอ่อนหวาน
นะครับผม อือฮะ
สังเกตว่าบ้าน BRITANIA ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความหวานความแข็งมันจะน้อยลงแล้วก็หมายความว่ามันทำให้คนอยู่อาศัยจิตใจอ่อนโยนในลักษณะนั้น
ครับ เข้ามาพื้นที่ใช้สอยประมาณเท่าไหร่ครับในแต่ละหลังของตัวแกรนด์ BRITANIA ตรงนี้
เรามีพื้นที่ใช้สอยเนี่ย200 กว่าถึง 300 กว่าเลยนะครับแล้วแต่หลังมีค่อนข้างหลากหลายให้เลือก
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละ type ในแต่ละวิธีการออกแบบเนี่ยมันจะมีวัตถุประสงค์หรือว่ามีพื้นที่ใช้สอยต่างกัน อย่างเช่นหลังเนี้ยเนี่ยเราก็จะมีdouble volume เราถือว่าตอนนี้เป็นหลังที่ใหญ่ที่สุดที่มีบ้านตัวอย่าง
ไม่งั้นมาดูฟังก์ชันก่อนดีกว่า
ครับครับ
อันนี้ที่ชั้นหนึ่งครับพี่เอก็ตรงนี้ก็เป็น
ครับ
Open Plan เลยเชื่อมโยงระหว่าง
ใช่ครับ
Living กับ Dining
ใช่ครับเพราะว่า
ใช่ไหมครับ
ceiling เราสูงก็เกือบประมาณ 6 เมตร โต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่นะครับ8-10 ที่นั่ง ด้านล่างก็จะเป็นสำหรับผู้สูงอายุพื้นเนี่ยเราก็จัดพิเศษเป็นพื้นแบบ soft close แล้วก็ไอตัวห้องน้ำเนี่ยก็เป็นมาตรฐานนะครับ หมายความว่ามีความราบเรียบแล้วก็ความใหญ่ของเขาประตูบานเลื่อนในลักษณะนั้น
ครับ
คือเอาว่าครบองค์สำหรับห้องนี้นะครับ
ถ้าไม่ได้มีพ่อแม่อยู่แต่เป็นครอบครัวของเราเองก็อาจจะเป็น guest room ก็ได้
ได้หมดครับ
แล้วจะปรับตามฟังก์ชันของชีวิตคุณตัวตนคุณได้เลย
ใช่ครับ
ชั้นล่างก็จะมี 1 ห้องนอนนะครับแล้วก็เป็น
แล้วก็มี
common area มีห้องครัว
ห้องครัวระดับบ้านแกรนเนี่ยจริงๆ เรามีส่วนที่เป็นฟังก์ชันของ maid ด้วยนะครับ ซึ่งอยู่ด้านนอก อันนี้ก็ถือว่าเป็นครัวใหญ่พอสมควรนะครับปรุงอาหารได้มีช่องส่ง อาหารได้ด้วยเล็กๆน้อยๆปีกด้านเนี้ยก็จะไปเป็นโซนของซักล้าง แล้วก็ห้องแม่บ้าน แล้วห้องน้ำของเขาก็ครบนะครับ แล้วก็ตากผ้าก็หลังบ้านนะครับที่นี่ครับผม
ก็สามารถแบ่งฟังก์ชันสัดส่วนได้ลงตัวแล้วก็ชัดเจน
ครับใช่ครับ ครับผม
ตรงนี้ส่วนครัวก็ใหญ่นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับโซน
ครับ
dining มีการส่งอาหารให้กันได้
powder room ก็อยู่ตรงนี้นะครับ หมายความว่าก็แขกมาก็สามารถมีห้องน้ำนะครับ จริงๆ เรามีประตูแล้วโครงการของ BRITANIA ทุกตัวเนี่ยเรามีเขาเรียกนะระบบรักษาความปลอดภัย CCTV แล้วก็ระบบสัญญาณถือว่าทันสมัยอะครับติดตัวมากับตัวบ้านเลย
ครับ
รวมถึง digital door lock แล้วก็ประตูตรงนี้ที่เข้าจากโรงรถจริงๆ ข้างบนเนี่ยมี 3 ห้องนอน แล้วก็มีพื้นที่พิเศษอีก 1 พื้นที่ ตรงนี้คือห้องเล็กสุดนะครับแต่ทุกหลังของแกรนเนี่ยมีห้องน้ำในตัวอยู่แล้ว เพราะว่าเราพอเป็นแกรนเนี่ยเราค่อนข้างเต็มที่ ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งใหญ่พอสมควรนะครับ มี walk in closet แล้วก็มีห้องน้ำของเขาเองด้วยนะครับ
โอ้
แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่พิเศษนะครับหมายความว่าแล้วแต่ฟังก์ชันที่ลูกค้าอยากจัดนะครับ
โอ้
ก็สำหรับลูกค้าที่สามารถ adjust ได้ตามสบายใจนะครับผม
ดีจังเลยก็คือเป็น common area ข้างบนด้วยจริงๆแล้วคือเหมาะสมกับครอบครัวขยายเนาะ
ครับ ใช่ครับ ครับผม
ผมว่าถ้ามีแบบพ่อแม่
ครับ
แล้วกับลูกอยู่ชั้นบนก็ยังมีการติวการบ้านให้ลูกก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนอนก็ได้โดยที่ไม่ต้องลงชั้นหนึ่งเลย
ครับ ครับ ถูกต้อง
ผมว่าบ้านสมัยนี้มันยังตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้ชีวิตสุดๆนะ
ครับ
ก็เหมือนคอนเซปต์ทาง BRITANIA Craft a Life You Love ก็คือต้องแบบเลือกวิถีชีวิตที่แบบมันดีที่สุดอะสำหรับคนที่คุณรักอะการแบบซื้อบ้านสั่งสร้างหรือว่าการซื้อบ้านที่มันสำเร็จรูปแล้วอะมันอาจจะแบบมีการเปลี่ยนไปแล้วมันคือเดี๋ยวนี้มันต้องแบบซื้อบ้านที่เปลี่ยนคำนิยามคำว่าบ้านให้เป็นพื้นที่สะท้อนตัวตนใช่ไหมผมว่าตอนนี้
ครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นตอนนี้ก็เลยเหมือนมีโปรเจกต์ใหม่ของทาง BRITANIA
ใช่ครับ
ที่ชื่อว่า
บ้านฉันครับ
บ้านฉันครับเกิดขึ้นเป็นยังไงสำหรับโปรเจกต์
ครับผม ครับ โปรเจกต์บ้านฉันของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราเปิดโอกาสให้ลูกค้าเข้ามาร่วมดีไซน์ ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกแปลงที่ตัวเองถูกใจ เช่นแปลงเนี้ยหรือว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้ไซส์นี้ไซส์นี้ไซส์นี้หรือ
แล้วก็ type นี้ type นี้ type นี้
ใช่ใช่ครับ
ไซส์ไหนก็ได้ type ไหนก็ได้
ใช่ครับ
ในพื้นที่ในโครงการของ BRITANIA
ถูกต้องนะครับ เพราะจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกครับโครงการ BRITANIA เนี่ยเราก็มีนวัตกรรมหรือว่าสร้างแบบบ้านใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ในหลายโครงการเนี่ยก็อาจจะไม่ซ้ำกัน
ครับ การออกแบบภายในหรือภายในที่เราจะจัดการแบบในมุมของ interior ก็สามารถได้เหมือนกัน
แน่นอนครับตัวนี้ยิ่งต้องตอบสนองเลยเพราะ interior เนี่ยถือว่าสำคัญมากในยุคนี้สามารถปรับเปลี่ยนอย่างเช่นที่เราอยู่ตรงนี้นะครับลูกค้าบางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวห้องนอน
ครับ
master อาจจะเล็กไปขยายกินพื้นที่ได้อีกไหมขยายได้ครับขยับกำแพงให้เลยครับ closet เล็กไปหรือว่า space เล็กไปตรงนี้ก็มาได้นะครับหรือห้องนอนลูกนะครับอยากจะมีฟังก์ชันนั้นเพิ่มเติมอันนี้อาจจะได้ผมเข้าใจว่าลูกค้าเนี่ยใช้ชีวิตมาพอสมควรแล้วเขารู้ว่าเขาอยากใช้ฟังก์ชันอะไร
อืม อืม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 
ในจุดไหนอันนั้นนะครับทุกท่านไม่เหมือนกันไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาสามารถเลือกในสิ่งที่เขาชอบคุ้นเคยแล้วก็ลงตัวแล้วสำหรับลูกค้าเรา
จริงๆโครงสร้างก็คือเป็นแบบ precast มาแต่ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เหมือนกัน
ใช่ครับ จริงๆโครงสร้างโดยเฉพาะโครงสร้างชั้น2เนี่ยถือว่าสบายมากสำหรับเรารายละเอียดมาคุยกันก็ได้ครับเราก็จะบอกว่าอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้ถ้ามันเป็นโครงสร้างหลักๆแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราบอกว่าชั้น2ที่เราวิเคราะห์มาเนี่ยทำได้สบายๆ
อืม และไม่ใช่แค่ฟังก์ชันนะผมว่าทั้งเรื่องวัสดุหรือ material ต่างๆก็คือบ้านฉันสามารถปรับได้หมดพื้นก็ได้ปลั๊กก็ได้อยากจะได้ปรับ
ใช่ ครับ
mood เปลี่ยนไวท์รู้สึกว่าห้องนอนมันต้องแบบ
ครับ
soft ๆหน่อยสำหรับ lighting ที่จะพร้อมจะเอนกาย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ลงบนเตียงก็สามารถปรับตรงนี้ได้นี่คือหนึ่งในโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะครับของ
ครับ ครับ
BRITANIA นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงแนวคิดที่น่าสนใจผมว่าเดี๋ยวไปคุยกับพี่เอต่อดีกว่า
ครับ
ว่าจะมีแนวคิดอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ได้มองเห็นวิสัยทัศน์ของ Co-CEO จาก BRITANIA อีกครับตามมา speak ครับ แหมกลายเป็น specspace ไปแล้วเพราะว่าเมื่อกี้พี่เอเนี่ยระดับ Co-CEO ของ BRITANIA อุตส่าห์พาเราชมบ้านนะครับตอนนี้ชมเสร็จแล้วเรียบร้อยก็มา
ครับ
speak กันต่อเพราะว่าวันนี้เราจะได้คุยกันลงลึกมากขึ้นโปรเจกต์บ้านฉันคืออะไรในมุมผมรู้สึกว่ามันคือการเปลี่ยนนิยามคำว่าบ้านนะ
ครับ บ้านฉันเนี่ยมันเป็นแนวคิดอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราทำขึ้นมานะครับเพื่อต้องบอกว่าตอบสนองผู้บริโภคอย่างแท้จริงเพราะว่าต้องบอกว่าวัยรุ่นยุคนี้นะครับมีความเป็นตัวตนสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในบ้านสักหลังนึงเนี่ยเราอยากให้ตรงใจสุดๆครับก็คือขั้นแรกเนี่ยนะครับก็คือ1ชอบ
ครับ อืม อืม
location เราเข้ามาในโครงการเลือกแปลงที่คุณชอบแปลงนี้หันไปทิศนี้ชอบใจไหมเสร็จแล้วเราก็เริ่มเลือกบ้านครับหมายความว่าขนาดของบ้านเนี่ยลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกเองได้
อืม
เรามีบ้านในโครงการ BRITANIA เนี่ยโอ้โหเยอะแยะเป็น pipeline นะครับแล้วก็เลือกหน้าตาที่ชอบแล้วก็ฟังก์ชัน
ครับ
ตัวบ้านนะครับลงในที่ดินก่อนเท่านั้นยังไม่พอ
อือฮึ
เราสามารถปรับเปลี่ยนห้องหับหรือบรรดาห้องต่างๆให้มีฟังก์ชันที่ลูกค้าต้องการนะครับตัวนั้นเนี่ยเราทำตามใจอีกเลเวลหนึ่งนะครับนอกจาก space ที่เป็นฟังก์ชันแล้วเนี่ยครับเราลงลึกกว่านั้นอีกคือตอนนี้เรามีบริการถึงขั้น interior เลยพอ space ห้องนั้นห้องนอนข้างล่างไม่ทำเป็นห้องทำงานขึ้นมาเนี่ยมันต้องการใช้ปลั๊กสวิตช์หรืออะไรในส่วนนั้นเราจูนให้ได้หมายว่าเราปรับเปลี่ยนให้ได้ด้วย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ต้องบอกว่าต้องตอบสนองบ้านหนึ่งหลังที่ลูกค้าเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของ 100% เนี่ยมันต้องแสดงความเป็นตัวตนแล้วก็แสดงออกถึงความเป็นครอบครัวของเขา
อือฮึ แต่นั่นคือโปรเจกต์บ้านฉันแต่อีกมุมหนึ่งแนวคิดของ BRITANIA ก็น่าสนใจเหมือนกันการเขาเรียกว่าซื้อบ้านปล่อยเช่ามันคือการซื้อบ้านในฝันของเราแหละแต่ว่าเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดสุดๆเลยมันคือเป็นยังไงฮะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นอีกแนวคิดหนึ่ง BRITANIA Home Investment
BRITANIA Home Investment นะครับเป็นโปรเจกต์อีกตัวหนึ่งของเรานะครับก็คือว่าเราขยับขยายลูกค้าเรานะครับเช่นแทนที่จะซื้อบ้านอยู่เองซื้อบ้านเพื่อการลงทุนหมายความว่าไงครับหมายความว่าในที่สุดเนี่ยเราสามารถได้รับค่าเช่า
อือฮึอืม อือฮึ
จากบ้านที่เราซื้อเอาไว้
อืม
นะครับอันนี้คืออีกตัวหนึ่งที่ BRITANIA เนี่ยออกนอกกรอบเดิมๆนะครับไปขายบ้านให้กับลูกค้าที่ต้องการทรัพย์สินหมายว่าเช่นตอนนี้เรากำลังจะบอกว่าพฤติกรรมของบ้านหลังนี้กลายเป็นว่าบ้านเนี่ยเอาไว้ปล่อยเช่าเพื่อหารายได้ก็จะเป็นบ้านที่ก่อเกิดรายได้อันนั้นก็เป็นวิธีการมองของตัว
อือฮึ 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 อืม
BRITANIA Home Investment นะครับก็คือเรานะครับมีหลายโครงการที่ทำโปรเจกต์นี้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าลูกค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่บ้านหลังนี้ซื้อบ้านหลังนี้แล้วก็ถามเจ้าหน้าที่เราว่าอ๋อโครงการนั้นน่ะผู้เช่าเป็นใครอยู่ในย่านไหน
อืม อือฮึ อืม
นะครับแล้วก็เป็นยังไงก็ลองศึกษาดูครับแล้วเราก็พอซื้อโครงการเนี่ยคือตอนนี้เรา
เออ
service ให้เราเรียกว่าเป็นคล้ายๆกับดูแลในช่วงต้นให้เลยบางคนเนี่ยไม่เคยทำบ้านปล่อยเช่าก็ใช้เราเลยเราก็คือซื้อในโปรแกรมเราเนี่ยก็เราก็ทำ interior ให้แล้วก็เอาไปปล่อยเช่าให้ในบางโครงการของเราเนี่ยในช่วง2ปีแรกเนี่ยเราเหมือนการันตีว่ามีค่าเช่าเดือนละเท่านี้แบบไม่ขาดสายส่งให้เลยเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสบายใจพอผ่านไป2ปีเนี่ยถือว่าให้มันเดินไปตามวัฏจักรของมัน
อือฮึ
นะครับผมเข้าใจว่าเมื่อบ้านได้ถูกปล่อยเช่าไปในช่วง2ปีแรกเนี่ยปีถัดๆไปเริ่มสบายละยังไม่อยากลงรายละเอียดเพราะจริงๆมันมีหลาย
ครับ
segment <laughs> ให้เช่าระดับแสนก็มีให้เช่าระดับหมื่นก็มีแล้วแต่ลูกค้าที่อยู่ในเลือกโครงการไหนนะครับเพราะว่าแต่ละที่ใช่ถูกต้อง
อืมๆๆอ๋อ แล้วแต่โครงการไหนทำเลไหนแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันที่ดินก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ที่ดินก็ไม่เหมือนกันเราทำในหลายโครงการของ BRITANIA ตอนนี้ที่ เน้นๆนะครับราคาย่อมเยาเนี่ยก็จะอยู่แถวโซนเขาเรียกนะโซนนิคมอุตสาหกรรม
อือฮึอืม
ตัวนี้ก็เป็นตัวค่อนข้างเด็ดเหมือนกันแล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็น
อือฮึ
High Level เนี่ยก็เขาเรียกว่าอยู่ตรงถนนอ่อนนุชอะไรลักษณะนั้นเราก็มีพอใกล้โรงเรียนนานาชาติอย่างเงี้ยต่างชาติเช่าได้เนี่ยราคาเช่าก็แสนกว่า200,000 บาท
อืม ซึ่งน้องๆที่โรงเรียนนานาชาติแบบเนี้ยถ้าบ้านไกลอย่างเงี้ยมันเสียสุขภาพจิตฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เขาก็จะเช่าบ้านที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนนานาชาติดูแลให้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ครับครับครับ ใช่ ใช่ครับ
ฉะนั้นผมว่าตอบโจทย์สำหรับนักลงทุนมากที่รู้สึกว่าถ้าถามว่าเป้าหมายมันคืออะไรเป้าหมายคือนั่นแหละคุณได้เป็น asset คุณซื้อบ้านเพื่อปล่อยเช่ามันยังได้เงินหมุนกลับมาเรื่อยๆให้กับเราได้เรื่อยๆด้วย
ใช่ ถูกต้อง แล้วเรามีบริการตอนสุดท้ายด้วยนะครับหมายว่าเมื่อลูกค้าคิดว่าต้องการ exit แล้ว exit คือออกจากการลงทุนนะครับเราก็มีตัว
อืม
BRITANIA Agent เนี่ยช่วยขายให้ด้วย เพราะเราคิดว่าบ้านเมื่อได้ค่าเช่าไประยะหนึ่งแล้วนะฮะสมมติว่า7ปี10ปีเนี่ยทำเลถูกพัฒนาแล้วเนี่ยค่าเงินมันถอยลงถอยลงถอยลงขึ้นทุกวันอีก10ปีข้างหน้าก๋วยเตี๋ยวอาจจะชามแล้ว120ริมถนนบ้านมันอาจจะราคาสูงเราก็
อืม
exit ให้หมายว่าตอนนั้นเราก็ exit ก็คือขายออกขายออกก็จะได้เงินก้อนกระแทกกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
นี่คือ BRITANIA Home Investment ครับ
ครับผม
หาทางเข้าให้คุณแล้วก็ยังหาทางออกให้คุณได้ด้วยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ที่ว่าน่าสนใจอีกอันหนึ่งเหมือนกันเมื่อกี้เราบอกแล้วว่ามีบ้านใกล้โรงเรียนนานาชาติทำให้ไม่เสียสุขภาพจิตอันนี้แหละครับต้องเป็นทำเลที่ดีแล้วสามารถรวม
ครับ
cluster business ได้นี่คือโปรเจกต์ใหม่ของทาง BRITANIA ที่ชื่อว่า The Brilliant เขาบอกว่าจะก้าวข้ามคำว่าหมู่บ้านจัดสรรเพื่อการพักอาศัยมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่
โอเคต้องเล่าอย่างนี้นะครับBRITANIA เป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรมาโดยตลอดเพื่อการพักอาศัยมาโดยตลอดนะครับแต่ละหมู่บ้านก็จะเป็นเหมือน node ของตัวเองนะครับพอยุคอย่างนี้เนี่ยเราเริ่มก้าวข้ามออกมานะครับ
อืม
ข้อจำกัดของตัวเองว่าเอ๊ะตอนนี้เราไปพัฒนา node ที่เป็น business บ้างดีกว่าแทนที่จะเป็นแค่พักอาศัยเนี่ยเราเป็นลักษณะของการทำธุรกิจนะครับเราก็เลยมีโปรเจกต์ชื่อ
อืม
The Billion
อืม
A Curated Business Landscape ตอนนี้เนี่ยนะครับเรามีที่ดินเนี่ยในย่านที่ทำ business ได้หมายว่าทำธุรกิจการค้าได้อยู่ประมาณ3ที่
อืม อืม
โครงการนี้จะเป็นเหมือนโครงการพิเศษเป็นเหมือน prototype ของเราเนี่ยที่เราออกมา
อืม
test ตลาดด้วยแต่ว่าเรามีความมั่นใจอยู่พอสมควรนะครับว่าน่าจะประสบความสำเร็จโครงการ
อืม
The Billion เนี่ยจะประกอบด้วยร้านค้าสำนักงานแล้วก็เพนท์เฮาส์หรือที่อยู่อาศัยอยู่ในโครงการเดียวกันพื้นที่เดียวกัน
พื้นที่เดียวกันโครงการเดียวกัน
มันจะเปิดมิติใหม่ให้กับลูกค้าเราเข้าใจถึง Community Mall ก็เกิดการหมุนเวียนแล้วก็เกิดการซื้อขายส่วนใหญ่ Community Mall ไม่สามารถเป็นเจ้าของได้ส่วนใหญ่เช่าก็จะมีเงื่อนไขนู่นนี่นั่นมากมายก่ายกองแต่ตอนนี้เนี่ยBRITANIA
อืม ครับ
ทำ The Billion ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของ Community Mall นะครับแล้วก็ตัว Office แล้วก็ตัว Residential เนี่ยของเขาเองเป็นเจ้าของเลย
แสดงว่า The Brilliant ก็คือ Community Mall ที่พักอาศัยได้
ใช่ครับ
แบบที่บอกไปว่าคือใน Space เดียวกันคุณสามารถแบ่งเป็นได้หลายอย่างเลย
ครับ นอกจากนั้นนะครับใน detail ของเขาเนี่ยเจ้าของที่จะมาซื้อเราเนี่ยครับสามารถจำกัดงบประมาณของตัวเองหรือวาง position ของตัวเองได้เลยโครงการนี้อัปเกรดจากการสั่งสร้างเหมือนกัน3ชั้นก็ได้4ชั้นก็ได้
อือฮึ
6ชั้นก็ได้ทำได้หมดแล้วแต่ว่าเราจะลงทุน volume ไหนเคลือบหน้าตาของอาคารให้ไปเหมาะกับสินค้าของที่เราต้องการทำเราขายสินค้าสไตล์
อืม อืม
modern ก็ออก modern ใช่ไหมครับสินค้าสไตล์ไหนก็ออกตัวนั้น
อืม อืม
เราเชื่อมั่นว่าถ้าโครงการใน3โครงการนี้ถ้า cluster ไหนติดก่อนเนี่ยราคามันก็จะพุ่ง
อืม
กว่าที่ดินข้างๆเพราะการอยู่รวมกันเนี่ยมันหมายความว่างบประมาณการตลาดของแต่ละคนนะกระจุกอยู่เดียวกันแล้วก็เข้ามา
อืม ช่วยสรรสร้างเสริมสร้าง business ซึ่งแก่กันด้วยแต่ว่าทำเลที่น่าสนใจจะอยู่ตรงไหนบ้างสามารถบอกได้หรือยังครับสำหรับ The Brilliant
ครับก็ คร่าวๆนะครับ3โครงการโครงการแรกก็อยู่ตรงกรุงเทพกรีฑานะครับอยู่ริมถนนเลยนะครับหน้ากว้างประมาณโอ้เกือบ100
อืมครับ อืม
เมตรย่านนั้นก็เป็นย่านที่ลูกค้าแถวนั้นกำลังซื้อสูงมากๆนะครับเรารู้ว่าบ้านระดับ
อืมอืมอืม
80-200 ล้านอยู่แถวนั้นเป็นกระจุกเลย เพราะฉะนั้นกำลังซื้อของคนย่านนั้นก็โอ้โหสุดยอดเพื่อนเขาเรียกนะมีลูกค้าของเขาอะครับที่รวย
ผมว่า อยู่แล้วและบางทีถ้าใกล้สนามบินสุวรรณภูมิด้วยใช่ไหมผมว่าบางที่เขาจะแบบมีสินค้านำเข้ามาก็จะมีโกดังที่สามารถเก็บตรงนั้นหรือว่าเก็บที่บ้านที่เป็นออฟฟิศของคุณก็ได้
ใช่ใช่ อีกโครงการหนึ่งนะครับก็อยู่ตรงตัวโรบินสันราชพฤกษ์ตรงนั้นต้องบอกว่าถนนราชพฤกษ์เนี่ยโตมาโดยตลอดแล้วก็บ้านระดับ30ล้านเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ยังโตต่อนะครับมีห้างดีๆไปเปิดทุกเกือบทุกแบรนด์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไปค้าขายย่านนั้นเนี่ยติดลมบนหมายความว่ายังมีอนาคตของการ
อืม อืม อืม
growth ของที่ดินเพิ่มอีกหมายความว่าผู้ซื้ออันนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็โปรเจกต์สุดท้ายนะครับอยู่ตรงถนนรามคำแหงนะครับอยู่ใกล้ๆโรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้านะครับเราเรียกว่าสถานีเตรียมน้อมแล้วกันตรงนั้นมีรถไฟฟ้าสายสีส้มซึ่งสถานีสร้างเสร็จแล้วประมาณ2ปีนะครับรถก็จะวิ่งละเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ต่อไปเชื่อมต่อเข้าผ่านตัวเมืองแล้วก็ข้ามไปฝั่งธนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าทรัพย์สินบริเวณนี้การลงทุนต้องบอกว่าย่านรามคำแหงนี้แทบไม่มีหมู่บ้านจัดสรรนะครับ
อืม อืม BRITANIA เนี่ยอยากจะมอบอะไรเป็นเป้าหมายสูงสุดให้กับสังคมไทยบ้างครับ
อย่างที่บอกครับ BRITANIA เนี่ยภายใต้ Craft Like You Love นอกจากตัววัตถุแล้วเนี่ยเราเห็นเรื่องจิตใจเรื่องความรู้สึกนะครับแล้วก็การดำเนินชีวิตของลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามอย่างยิ่งยวดนะครับที่จะปรับตัวไปกับกำลังซื้อยุคใหม่หรือว่าแนวคิดของคนรุ่นใหม่ๆที่เราพยายามไม่อยู่ในแบบเดิมเนี่ยคือก้าวข้ามออกไปอย่างที่บอกว่ามีโปรเจกต์แปลกๆขึ้นมานะครับก็คือหมายว่าแล้วเราเป็นเหมือนสัญญาณออกไปนะครับว่าเราพร้อมปรับตัวแล้วก็จะมีโครงการที่น่าสนใจนะครับไปตอบสนองความต้องการเฉพาะกลุ่มมากขึ้นนะครับสำหรับ BRITANIA เองเนี่ยเราอยู่ในบริษัทมหาชนนะครับเราก็มีเรื่องของที่เรายังยึดมั่นอยู่ตลอดเวลาตัว
อืม อืม ครับ
Craft Like You Love ก็คือว่าอินในความรู้สึกของลูกค้านะครับในเรื่องของ
อืมอืม
detail แล้วก็ในที่สุดเรื่องของสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราถือว่าให้ความสำคัญมาตลอดแล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้รับตัว
อืมอืม
Sustain เป็นโครงการที่ค่อนข้าง
อืม
sustain จากเทล่านะครับก็เราถือว่าไอ้ตัวนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของเรานะครับเราก็ยังมองว่า
อืมอืม ครับ
BRITANIA ก็จะเดินไปอย่างมั่นคงต่อไป
BRITANIA นะครับแม้ว่าจะเข้าเป็นบริษัทมหาชนแล้วแต่ว่าก็ยังปรับเปลี่ยนนะตามทั้งยุคสมัยด้วยและที่สำคัญคือปรับเปลี่ยนตามหัวใจลูกบ้านครับหาบ้านในฝันให้คุณให้ได้แน่นอน
ครับ
ซึ่งวันนี้พี่เอก็ให้เกียรติมาในรายการ Spec Speak นะครับขอบคุณพี่เอมากๆจริงครับขอบคุณครับครั้งหน้า
ขอบคุณครับ
Spec Speak นะครับจะไป speak กับใครที่ใช่นะครับแล้วก็จะไป Space ไหนที่ใช่เช่นกันคอยติดตามแล้วกันฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ